อ้าวคุณทำไม เราชวนประธานสภา อ๋อ ท่านชวน สุดยอดเลย ท่านชวน นำบินเสร็จตอนไหนที่สั่ง เฮ้ย ว้าว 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 เฮ้ย สันซีส่งผมไว้ทำมิวเลยเว้ย ร้อยเรื่องเราปีนี้อยู่ร้อย เฮ้ย คนหลักเลยเลยเว้ย อันซื้อ ว้าว โอ้ย ยำสีชมพู อัดเบลสูงเบย เฮ้ย ยิ้มมั่ง ร่างยิ้มดิ ร่างยิ้มดิ ร่างยิ้ม ยิ้มนี่แม่ไงต้อง เฮ้ย ไร แม่งบอกเรื่องที่กูยิ้ม กูยิ้มมาได้กูเกี่ยวตอม กูเจียงตาย เอ้ย แก้วนั่งตรงที่กวนตาย โอ้ แม่งกูเกี่ยวตอมมาว่ากูกิน ไม่ได้ อะไรแก ตอบมัน นั่งไปแต่ แม่งบอกใครๆ ไม่ใช่อัน บอกกับกู พระมีกู ตายแล้วเราเด็กตำรวจ กูตายโหง แม่งยกอีตายอยู่กันลำโพง แม่งรัดวง รัดดวงโลแล้วกู ไอ้ด้วย อย่างไรบ้าง หลังมีไง หลังเขาอะ พอเป็นนายจริงนี่แหละ ใช่แต่เพื่อน นายอันนะ ลูกสาว เต็มเช้าจะยึดเลยปีนี้ ว่าตามนะ ได้อาจารย์ ให้ตู้ส่งลูกให้ดีน้องเออ กูคนไม่ความรู้นี่กูฟังเพลงแบบมึงว่าพรื้น นายตู้นะ กูส่งลูกดีอยู่แล้ว แต่พอกูส่งลูกแล้วมึงอย่าแต่เลี้ยงเรายิงเข้าตู้เฮ้ย ออกนอกเส้นเสียเวลาจะโยนอยู่แล้ว รู้ยัดแม่ได้แล้วเลย นี่หมายความว่าพ่อหลวงว่าไร โบเราว่าตาม อาจารย์ว่าไร โบเตอร์ว่าตามนะ ครับ มันตึนว่าไรเราว่าตามหมด ว่าตามหมด ส่งลูกให้ดีตัว <coughs> มันเลยแกไว้ตู้ส่งแล้ว เดี๋ยวตะลูกพ่อไม่เอาที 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 อันนั้นปันพรือขึ้นแล้ว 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 มันเลยแกไว้ตู้ส่งมาแล้ว เดี๋ยวตาจันไม่ได้ลืมที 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 ฮ่า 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 อ๋อ มันบ้ากันหมดตังวัดแล้ว อาจารย์แล้ว อ๋อ มันบ้ากันหมดตังวัดแล้ว อาจารย์แล้ว อ๋อ มันบ้ากันหมดตังวัดแล้ว อาจารย์แล้ว อ๋อ มันบ้ากันหมดตังวัดแล้วนี่จะแนว ไอ้เข้มมึงอย่าเร็วเร่งที่ กูไม่ทันนี่ กูบังเบลนี่ มันอีโต้กันมั่งแล้วแล้วนั้น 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 บ้ากันหมดตังวัดแล้วจริงอาจารย์แล้ว บ้ากันหมดตังวัดแล้วจริงอาจารย์แล้ว มันบ้ากันหมดตังวัดแล้วจริงอาจารย์แล้ว อ๋อ เดี๋ยวจะแนว ไอ้เข้มอย่าเร็วเร่งที่ กูบังเบลนี่ เบลอกันได้หมด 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 แม่งแบบนี้เคยแรงได้แรงเอากันเลย แม่งกูก็ไม่ลบเลยอู้บังไปกูโชกอู้ปันนี้วันหน้าอยู่ตานี้แหละ กูโชกอู้ปันนั้นแล้วมันเจ็บดีนี่ เนี่ยแหละพี่น้อง ศาสนาพุทธเราที่คนไม่กล้าวัดเพราะไอ้คนปันนี้แต่มาโย มันเออกันมัด ยิ้มยี่แม่ม ยิ้มเจียงโป้ง เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เอาจริงแล้วชัดเฮ้ยชัดเฮ้ยชัดชัดเฮ้ยตายโหงกันแล้ว เบื่อไก่หมดแหละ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 มันนี่โตกันแล้ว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  ไอ้ ฮือฮือ ฮือ ฮือ ไอ้กู ไอ้กระเจี๊ยบปนิจะไปกูไปกู โอ้ โอ้ อย่างตัวหนึ่งเลยนะอย่างตัวหนึ่งเลยนะ ไม่ไปก่อนนะไม่ไปก่อนนะ จับปนิไปกูไปกู1 ถึง 3จะรู้ปนไหน1 ถึง 3จะรู้ปนไหน หนึ่งหนึ่ง สอง สอง ยิงเลยครับ เจ็บแม่มเร็ว หันวอนอ่อนนุ่นกู เนี่ยไหนแหละกูยิงตัวแต่เบลอเบลอ ไอ้โตยิงแล้วโต น้องเรียกแม่มในวงเนี่ยไปลงที่มึงก่อนเต้าลงผือโจมานี่มานี่ หนังตาไอ้ต่อด้วยกันนี่เรื่องนี้เอานะ มานี่โตมาบ้าก็ได้หมดแหละแต่ตั้มกล้องเบลอเบลอบาบาไอ้รวยไรเนี่ยตาแค่เฮีย
มาถึงตรงไงกินน้ำว่าบำรุงกำลัง แม่เต้าได้วันที่นายพอเต้ามึก กึกเดียวแม่จอกแกตั้งแก้วไว้แกนอกจาน พอเต้าก้าวนอนไม่จะรับใจแมวมาเกี้ยแก้ววันที่นั้นเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แม่เต้าคิดแม่เต้าอาปอมเราขึ้นแล่ที่โจรไม้บ้านเราเจ้งก็แก๊กก็แก๊ก พอเต้าแกใจรู้นี่ก้องแกอู้นักว่าแม่เต้าคิดใจพอเต้าว่าเพิ่งเสร็จเดี๋ยวใจ เอาเหล่าก็เอา ฟังก็แล้วจริงล่ะ แต่นุกมึงว่าแม่วันกำเกี้ยหลุง แม่เต้าก็คิดหลุง ปอเต้าก็เอาหลุงกูก็ได้หลุงอันนี้ มาโรดซอยนกกูนี่ คนเราเนอะทำไรยังพอดี ทำไมหนูนี่เป็นคนแบบนี้อ่ะเบลอหันวัดใจก็ให้ก้าวแล้วทำไมอ่ะไม่รดใจปลาอีกเตี้ยวันก้อนใจอ่ะ มันไปก้อยหอว่าหอมันทุกข์ขึ้นในวัด ลูกหอ ที่น้อยวัดก็ปูนอ๋อ ไปตึงกลอมึงแหละพอล่วงนั้นขึ้นโยปลายหอคอนกูแต่กูไม่ใจโรนว่าปลานก้องว่าใบหอมันบังวอนเนี่ยกูไม่ใจโรเว้นแต่ลูกก้อยแกนี่ต้องน้อยเดี๋ยวอยู่ ว่าห้ากลองแล้วได้ช่วงนี้กู เดี๋ยวเปลือกดำปีข้าวที่หอมมึงกินได้ ว่าฮะกลองแล้วกูนำลายย่อยเลยเห็นลูกแค่ปลากูนึกว่าหอม กูยืนมือขึ้นนี่ปริดแต่หอมจักริดมันเหลือนกิ้งขึ้นรุ่งเปิก ปริดไม่ตึงอะไรกูลบมาได้มาไปเดินไปตึงกูปักแล้วกูบิดล้นลูกต่างองค์ พอลงตึงดินเสียงดัง จอยแกนเลยลูกอ๋อ ได้กินไม้ก็แล้วไม้วินจับใจลุดก้องแก โย่เพื่อไปก้อยลูกก้อยปลา ไอ้นี่คนถ้าทำกับปลาเนี่ยบาปจริงบาป กูปลาแจงก็ถ้าได้เมียคนหนึ่งปากแว่งเลย
ก็ดีเลยกับท่านอาจารย์นั่นเนี่ยผมถือว่าปนั้นเนี่ยคือการที่มานี่ครับผมบาใจนี่อยู่ที่เด่นน้อง แล้วน้องปลื้อ ก็ลืมมั้ง ทีนี้มันในต้นมันไม่จะรู้เรื่องการก้าวก้าปลาจ้องสวดบทไม่จำสวดเป็น ถ้ามึงสวดเป็นกูตามแน่ที่กำปลากำในนักแต่เผือน มาไม่ นาโบในนักว่าเผือน มึงโรเปลือกูเห็นก็ห้ามมากันแล้ว กูไปอ่านสอบก็มึงโรเปลือก็ห้ามนาโบมากูไปวันก่อนเน้นปลาว่าญาติโยมมาตั้งนาโบตรงนี้ปลอมๆกัน กันไม่ห้ามกันไม่ตั้ง กันไม่ห้ามมันเลยตั้งลูกใส่ แสดงว่าห้ามมาแล้วแข็งเป พุทธังกรณังกัจฉามิแปลว่าเพื่อ มนุษย์เรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งกับธัมมังกรณังกัจฉามิอะลูก มนุษย์เรามีธัมมังเป็นที่พึ่งไง พึ่งใจเต้นแมงดาเลย ธัมมังกรณังกัจฉามิคือมนุษย์เรามีคำสอนของพระพุทธองค์เป็นหลักปฏิบัติธัมมังคือธรรมะธรรมะคือคำสอนของพระพุทธองค์ และสังฆังนะลูกสังฆังนั่งกัจฉามิมนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง พึ่งใจพึ่งเขาสิ นุกนี่คนจนเราคนรวยๆได้ไปต่างประเทศ ได้แค่เรือบินได้นุกคนจนเรานอนเขาเคย เขาสังกังนุกว่าเพื่อนให้ดีกันเด็กโกนอย่าผมยุ่งปลายไกตึง เราว่าโซดาคูด มันร้อยตีนเกลียวกันเลยกว่าบ้า แล้วตึงวัดอาจารย์สมบูรณ์ไหมกับสมบูรณ์แบบลูก แม่จี้ยังกี่องค์อ่ะแม่จี้ซอง เด่นเก้าปลา27ยังท่วมกี่องค์กับ ท่วม5 องค์ ผมรับแล้วไปท่วมวัดก็ล็อกเจ อย่าล็อกอาจารย์เดินท่วมวัดจริงนี่เรามาวัดสำนักไม่นี่ผมยอมรับเลยส้วมเปิดตอนรับเต็มที่ เธอกำลังวัดเลยล็อกเจไม่ได้ใครหลักไอ้เลย กูไม่ใช่วันนี้กูไม่เคยคิดไว้ลักกี้ปลานะกูว่า ไม่ต้องล็อกแจส้วมวัดนะ กูไม่ลักก้องก็ไม่
มาวัดสำนักไหมนี่เปิดบริการเต็มที่ก็กี่ได้กี่เอากัน แต่อย่างอยากขี้ในลานวัดคือขี้ในลานวัดชัว ต้องขี้ท่วมกัน กูไปนู่นท่วมเจ็ดห้องล็อกแช่เรือห้องเดียว พอข้าจึงกี้พอยองกันระนำกันลอยไปเอาเงินไหนแล้ว ตั้งงานเลยกูไม่ได้13 นาฬิกาเลย ไม่ได้13 นาฬิกาเรือไม่บายโบงไง โอ้จริง เนี่ยลำบากในวัดไหนที่ไม่ช่วมนั้น นี่ผมไม่ใช่แรงบาดดวกนะผมไม่พี่น้องญาติอาจจะคิดว่าเสียเวลาแต่อาจารย์ก็เหมือนกัน เล่าให้ฟังเลยวันก่อนไป จังหวัดไอ้ได้ชัยภูมิ แค่น้อยภาคอีสานนะ ไป
ร่วมกันเปรียจริงอะกูว่านี่ นั่งนะแต่งงานกับพี่นะ
กา
พี่อยากให้ผู้ชายแถวนี้ว่าลาในมด
ใส่ยา
จะได้มีผมคนเดียวไง
ใช่
ได้พูดที่เราเยอะ เจ้าของชวนก็กินลูกเองแล้ว กูใจปุ้ยบอกเราใส่กูกินมั้ง ชอบปัดเลื่อย จริงนั่นนะ
กาหลักน้องนะคะ
แต่งงานกับพี่ว่า ต่อไปเราจะมีความสุขพี่จะเป็นเจ้าบ่าว
น้องจะเป็นเจ้าสาว
กูจะเป็นเจ้าเปรียว ในกูหลวงพ่อกูบ่าวสาวกันนะแก เลยไม่เลยบ่ได้ดับถาดบ่จงไว้อะไร อย่าไปหลับ ถึงพวกน้องไม่มีน้องนะ
กา
อย่าไอ้แม่ โอ้โห สวยมากเลยคนสวยน่ารักนะแต่งงานกับพี่
กา เฮ้ยแต่ตึงผีจือละ
ชื่อทอง
ชื่อไรวะ
ชื่อทอง
ให้ย่าชื่อบาทหนึ่ง20,000เรื่อง ได้กับจ้างจะจำน้ำเลย
อีจำน้ำพัวแล้ว
แต่เด็กก็อยู่นักกี่บาทไม่ก็แม่
ตายอยู่แท้กู
พี่ชื่อต้อง
กับชื่อทอง น้องชื่อไรน้อง
ชื่อปลองกะ
โอ้ ก็บอกกูจริงอะบ้าบ้า แม่ปลองทอง ตัวลายลายที่มันจบอยู่ข้างน้องมันก็คือปลองทองปลองทองมันตัวลายลาย ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ แต่ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ไอ้หูที่ตัวลายลายเขาเรียกว่าหูปลองทองเต็ดเต็ดเต็ดเจ็บไหมอ๋อ ใช่เครียดกูไม่ไปลองแล้วลองไปกูคำว่าเกษาคือเส้นผมไม่ใช่ว่าผมครับ อ๋อเส้นผมนี่ประเกษาใช่ แต่ตาคนก็อยากอะไรครับ คนนี่ก็เรียกพระโลมา
ไอ้ยา กันนี้ กันนี้
เออขนนี่เนี่ยเขาเรียกโลมาอ๋อคนนี่โลมาอันจะก้นโบงกับพระว่านเลยครับ กูต้อนปลาวาฬได้เกยตื้นนั่นนะ อันในร้อยหน่วยตีล้ออยู่ปะการังโบง รัดดวงเรียกปะการังโบง อ๋ออย่าดูโต๊ะของควรสำรวจโลกรายการโทรทัศน์มาถ่ายสารคดีแล้วอัน นี่ ตามมีนวดเลย ถ่ายไปออกไล่จองต่างประเทศนู้น
สำรวจโลก ภายในเกาะอาวาน ก็ได้มีปะการังโบงเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ภายในมหาสมุทรแอตแลนติก ไม่ลึกจนเกินไปในพระมหาสมุทร ในมหาสมุทรแอตแลนติกแห่งนี้ประมาณ 1 ข้อนิ้ว ท่านจะเห็นเจดีย์ปะการังโบง แตกต่างกันไป บางเจ้าบางแบบ มันก็คล้ายๆกับเดือยไก่ สิ่งที่ล้อมรอบขอบปะการังโบงนี่คือวัชพืช ท่านจะเห็นเมล็ดลูกเขือและเมล็ดดีปลี อยู่ล้อมรอบปะการังโบง นักท่องเที่ยวมักจะนิยมมาดำน้ำดูปะการังโบงกันที่นี่ ภายในเกาะอาวานแห่งมหาสมุทรแอตแลนติก และในรอบๆปะการังจะมีสัตว์น้ำพิเศษอยู่หนึ่งชนิด นักท่องเที่ยวเห็นยาวๆ คิดว่าเป็นปลาไหลทะเล แต่แล้วไม่ใช่
ไอ้ไหร
พยาธิสันโตด
กูจัด แต่สักโกรก เดี๋ยวตำได้เปลวแหละ ตกลงแกพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
ก็โทษกับใบยอนี่ครับ
ตาเขาเรียกอะไรนะ
พระเนตรครับ
หูอะ
ไม่ทราบครับ
หูนี่ภาษาราชาศัพท์เขาเรียกพระกรรณ
อ๋อ หูนี่พระกรรณ เห็นของพ่อเฒ่าเราเวอร์พระหนวกนู้น
ไอ้ไหรอะ
หู จะได้ยินไรพ่อเฒ่ากู กูไปเยี่ยมเมื่อเช้าว่ากินข้าวแล้วพ่อเฒ่า
ไปส่งเด็กโรงเรียนโรมลบป่าดอยหรอกกูกัน ซอยอยู่นักแหละ
80 เหลือแล้วพ่อเฒ่ากู แต่ว่ายังเอาแข็งกัน
โอ้ มึงรู้พรือ
ไม่รู้พรือ กูไปหยบแลทุกคืน
นึกอีไต บาปเนอะ หยบแลคนแก่เอากัน
ไม่บาปได้แต่นุกนี่เด็กคนแก่เอากัน มึงว่าเหมือนแมคโครไม่แรงกว่านั้น ว่างอีได้จวงสักวัก ว่างอีได้ตักสักโพง ไปเยอะโพงไหนดูนี่
วี ตัง โอ้ ดังตัง พอเสร็จทีแรก พ่อเฒ่าลงมานอนหอบเนี่ย โอ้ แม่เฒ่ายกขึ้นปราด ว่าไปไหนนักที แกไปไล่วันตินให้พ่อเฒ่า